เจ้าหาผู้เล่นนะ
มันจะไม่ได้พูดเลยไหมคะเสด็จพี่อยากรู้ว่าว่าไหนเป็นไส้สู้ของมัน
ผู้ใดกัน
กับคุณดีกาเพื่อนสนิทของเสด็จพี่ยังไงล่ะ
ไอ้คุณดีกา
แล้วเรื่องนี้นะหมอฉันมีทั้งพยานมีทั้งหลักฐาน ถ้าบ่เสียถามอำมาตย์ชโยเรื่องน้องหมูหาได้เลยนะเพคะ
เนี่ย
พะยะค่ะ
อำมาตย์ชโย
พะยะค่ะ
ไอ้น้องบุญหนา ที่เขมิกาพูดมามันเป็นความจริงหรือ
ความจริงพะยะค่ะเหนือหัวหากมีความเท็จแม้แต่คำเดียวเชิญพระองค์ลงโทษปาดข้ออีมึงผิดได้เลยพะยะค่ะ
อ้าวเข้ามานานกันบัด
แม่นม ห้ามโกหกเราเด็ดขาด ถ้าพวกเจ้าพูดเท็จ เราจะประหารชีวิตพวกเจ้า ถึงแก่ชั่วโคตร บอกเรามาอยู่นี่
โอ้เจ้าขา แล้วอีกอย่างนะเจ้าค่ะ ลูกของสนมอนงค์นาถอาจจะเป็นสายเลือดของคุณดีกาก็เป็นได้นะ
ผมฝากเลยนะ ลูกสู้
หยุดเดี๋ยวนี้แม่นม เจ้าสามารถกล่าวหาเรื่องไอ้ห้องถูกแม่เจ้าเอาอีหยังคือเหยียดหยามพวกเขา ขอเดชะ หม่อมฉันถูกใส่ร้ายพะยะค่ะ
ขอเดชะพะยะค่ะเหนือหัว หากเป็นตายหม่อมฉันก็ยอม หม่อมฉันสาบานได้เห็นกับตาตั้งหลายเถื่อ สนมเอกอนงค์นาถลักลอบเล่นสู้กับขุนฎีกาจนได้ ลูกมาเนี่ยมันก็เป็นสายเลือดของพระองค์ต้องจัดการพาไปบ้านเมืองเขาในมีมลพิษไปค่ะ
อนงค์นาถ
ผมจะถูกใส่ร้ายไหมคะพระองค์
เรานี่เราไม่ได้คนจะสู้อำปีเอิ้นประกาศในเมืองอำสกุลรู้เสือ เสียเก็บออกมาเรียนนางสนมขึ้นไปอำทำให้ขายขี้หน้า สู้ขี้หน้า
มันบ่เป็นความจริงเลยนะพระองค์
มันคือสู้ บักขุนฎีกาบักอำมาตย์คนเดียวมึงบังอาจมากมึงเก่งมากๆขี่รถบนหลังคาไล่ภาษีว่ามักดี นี่อนงค์นาถ มึงจำใส่กะลาหัวของมึงไว้ นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป
พระองค์
มึง ลูกของมึง ชู้ของมึง ไสหัวมึงเลยมา กูต้องเสีย
เหนือหัวตาถูกต้องเลยเพคะ
พระองค์ ถ้าพระองค์บ่รับเลี้ยงบ่ถือว่าเป็นเมีย อนงค์นาถกับบุตรตาสิบ่ขออยู่ซ้อน
อนงค์นาถ
แนวเหตุผลเมียน้อยนางสนมนั่นเลยค่ะ ถ้าพระองค์ทูลเช่นนั้น
ที่มันใส่หัวสูงให้
หม่อมฉันทูลลาเลย
ดอกอ้อยนี่ก็ได้ ดอกอ้อย ดอกอ้อยจะเป็นไร
ไป บ้านเมืองของพวกอย่างเดียวบ่มีถอยหลังเลย เมามามวนปากลาย ทำให้เกิดโมโห ปาติโทนางสนม สิคมขืนในมันแล้ว อยากแต่ดิน <laughs> เปลี่ยนจากเสียงห้อง เดี๋ยวมันก็จะเป็นเสียงคางเองมา
เสียอีหยัง
มาดิ
อาบาทยา
โอ้ย มาดิ
ปล่อยเราไปเถิดนะ
มาหวงเนื้อหวงตัวคือแท้มาดิ
ถอย
เฮ้ย เปียงฮะ มักความรุนแรงบ่ มักความรุนแรงเปียงคือบอก
ซอยเนี่ย
มาดิ
ซอยเนี่ย ปล่อยแล้วเหรอนี่ ซอยเนี่ย ซอยเนี่ย ปล่อยเราไปเถอะนะ
เฮ้ยเห็นว่าสวัสดิ์
ก็น่านออกไปแท้
เปียง ฮะ ตกลงกันดีๆด้วย ทุกอย่างมันสิดีเอง
ซอยเนี่ย ซอยแล้วเนี่ย
เสด็จแม่
ซอยเนี่ย
เสด็จแม่
ไม่ยังให้กูนั่งจักบาทเนี่ย
สนมเอก เจ็บบ่
เจ้าของมาตีเขาเองแม่